ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก เพื่อไทยจะกลับมาด้วยซอฟต์พาวเวอร์ อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติจะจัดประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่สามตุลาคมนี้โดยมีเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีอีกเก้ากระทรวงเข้าร่วมประชุมด้วย คณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติโดยการนำของอุ๊งอิ๊งกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์หลายคนวิเคราะห์กันว่านี่คือจังหวะก้าวของนายกเงาที่ส่งตรงมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้า ถัดไปช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้จะมีการประชุมพรรคเพื่อไทยเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่ลาออกไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตัวเต็งในเวลานี้มีคนเดียวคือแพทองธารชินวัตรจากหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะขยับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ล่าสุดครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ว่าสสเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมโหวตเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรค หากมีการเสนอชื่อมาสู่ที่ประชุมพรรค ในสถานการณ์ที่เพื่อไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาชื่อของแพทองธารชินวัตรเท่านั้นที่จะเรียกคะแนนนิยมคืนกลับมาได้ ทำไมนักสังเกตการณ์ทางการเมืองจึงเรียกคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติหรือซุปเปอร์บอร์ดว่าครม.ซอฟต์พาวเวอร์ประการแรกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานตามมาด้วยแพทองธารชินวัตรรองประธานแถมยังสมทบด้วยพันศักดิ์วิญญรัตน์ที่ปรึกษาและยังมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีเป็นกรรมการส่วนผู้ประสานงานคือนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ประการที่สองมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษากระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานร่วมเป็นกรรมการ นอกจากนี้ยังมีคนนอกเข้าร่วมอีกจำนวนหนึ่งซึ่งล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ในทางปฏิบัติแม้นายกเศรษฐาจะนั่งประธานแต่ยังคงเข้าร่วมประชุมไม่ได้ทุกครั้งเพราะมีภารกิจด้านอื่นอีกมากมายดังนั้นอุ๊งอิ๊งในฐานะรองประธานน่าจะเป็นเจ้าภาพคอยสั่งการครม.ซอฟต์พาวเวอร์ขณะที่เศรษฐาทวีสินสวมหัวโขนนายกโดยตำแหน่งว่าราชการแผ่นดินอุ๊งอิ๊งแพทองธารว่าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คงเข้าทำหน้าที่นายกเงาขับเคลื่อนครม.ซอฟต์พาวเวอร์คู่ขนานกันไปโดยมีหมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารคนแรกสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยจะเป็นขุนพลคู่ใจอุ๊งอิ๊งในการผลักดันนโยบาย One Family One Soft Power ในอดีตนายกทักษิณได้ริเริ่มโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกและกรุงเทพเมืองแฟชั่น เมื่อเข้าสู่ยุคชินวัตรรุ่นลูกจึงมีการนำเสนอนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพื่อพัฒนาต่อยอดให้ครบทั้งปลายน้ำและต้นน้ำนายแพทย์สุรพงษ์ได้ให้สัมภาษณ์ บี บี ซี ไทยโดยระบุว่าได้บอกแพทองธารว่าครั้งนี้ต้องลงมาคลุกทำงานเต็มที่เพราะนายกไม่มีเวลามาจับรายละเอียดในซอฟต์พาวเวอร์แพทองธารเป็นแคนดิเดตนายกทำเวิร์กช็อปกันมานานนั่งฟังอยู่ด้วยกันถ้ามาอยู่ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ารัฐบาลเอาจริง และนี่คือเดิมพันครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทยหากทำนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ให้ประชาชน ยี่สิบ ล้านคนมีรายได้เดือนละ สองหมื่น ได้สำเร็จก็จะเป็นการสร้างฐานเสียงเพื่อการเลือกตั้งสมัยหน้า